เอ่อพี่คะ เล่นเน็ตชั่วโมงเท่าไหร่คะ
สิบบาทครับ
เฮ้ยอุ๊ด ตำรวจว่าไงบ้างวะ
เดี๋ยวครับพี่น้องครับ น้องครับ ทำไมกินหน้าอร่อยจังครับพี่น้องครับ
ขอบอกเลยนะคะว่าหนังกรอบเนื้อฉ่ำอร่อยฟินมากเลยค่ะ
ที่ทักเนี่ย ไม่ได้ทักให้กินโชว์ครับทักเพื่อให้น้องแบ่งให้พี่ด้วยครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับ สวยด้วยใจดีด้วยนะครับพี่น้องครับ
ไอ้อู๊ด มึงได้ยินกูถามไหมตำรวจเขาว่าไงบ้าง
ตำรวจสันนิษฐานว่าคงเมาแล้วปีนลงไปนอนในถังขยะเองครับ บอกว่าเคสแบบนี้เคยมีครับ
อย่างนี้กูก็รอดแล้วสิ
พี่ยม นี่แกไม่รู้สึกรู้สาอะไรเหรอฮะแกเป็นคนทำให้พี่ก๊อฟมันตายทั้งคนนะ
ทำไมฉันจะไม่รู้สึกอะเจ๊ฉันก็รู้สึกผิดอยู่นี่ไง แล้วสรุปว่าเขาเอาศพอีก๊อฟไปไว้ที่ไหนอะ
ญาติพี่ก๊อฟจะมารับศพกลับโคราชพรุ่งนี้ค่ะ
พี่ยมพรุ่งนี้นะ แกต้องมาขอขมาศพพี่ก๊อฟด้วยฉันจะให้กู้ภัยอ่ะเอามาที่มินิมาร์ทก่อนย้ายกลับไปโคราช วิญญาณของมันจะได้ไม่ต้องเฮี้ยนขนาดนี้
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะรีบมาเลย
แม่จ๋าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่ก๊อฟเขาจะจากพวกเราไปแล้วจริงๆอะ
สนับสนุนช่วงฮาส่งท้ายบ่ายบุชเชอร์กรอบนำช่ำตาม
อ่ะน้องต่อไปมินิมาร์ทกับพี่หน่อยได้ป่ะอยากไปดูอีก๊อฟมันอะ
เรื่องนั้นผมคงต้องเอาไว้ก่อนนะพี่พอดีวันนี้ผมนัดนิชาให้มาเคลียร์เรื่องลูก
พี่หวานค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ต่อมึงรีบเคลียร์พี่ทิพย์ออกจากออฟฟิศก่อนที่น้องนิชาจะมาเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่ทันแล้ว
ที่พี่ต่อเรียกนิชามาที่นี่เพราะอยากจะขอรับผิดชอบเรื่องลูกของเราใช่ไหมคะ
อีกอฟกูขอโทษมึงนะกูไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เลยอีกอฟ
ผู้ภัยรุ่นเก่าๆเขาพูดกันมานะครับศพที่เป็นกระเทยนะครับถ้าเกิดว่าตายแล้วยังมีห่วงหรือว่าอาฆาตแค้นใครอยู่ต้องให้คนที่เขาแค้นแต่งเป็นผู้หญิงมาลำขอขมาศพ
นี่กูต้องแต่งหญิงเพื่อรำขอขมาอีก๊อฟจริงๆเหรอเนี่ย
นี่แหละที่ใจใฝ่หา นางฟ้าก็ยังสู้คุณไม่ได้เลย แค่คุณเดินผ่านมา ผมก็ละสายตาไม่ได้เลย ใจผมมันก็แทบละลาย ทิ้งไว้นานผมคงต้องตาย เหมือนใจผมล่องลอยไปสู่สวรรค์อยู่ในฝัน No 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 ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนานก็เสี้ยวนาทีที่เจอแค่เพลอไปมองสบตา